การตกปลาคือกีฬาและการหาเลี้ยงชีพอย่างหนึ่ง ไม่สนับสนุนให้ทุกคนทำบาป ควรหาโอกาสไปทำบุญด้วย
ช่วงเช้านะครับ ปลายฝนต้นหนาวนะครับ ดูตัวนี้ ดูมันกินนะครับ เมื่อสักครู่นี้เอง เหยื่ออยู่สภาพนี้เลยนะ กินกำลังดุเลย ช่อนนี้แว้นมากนะครับ ตัวนี้อาจจะปล่อย เพราะว่าเล็กมากเลย เล็กมากๆนะครับ ดูนิ้วโป้งนะครับ มันอ้าปากฮุบเหยื่อได้ยังไง เก่งมากนะครับ เหยื่ออยู่สภาพนี้เลยนะ ท่านี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตปล่อยนะ มันใหญ่กว่านิ้วโป้งหน่อยเดียวเองนะครับ ยังไงฝากผลงานไว้ด้วยครับ กบยางน้าโหน่งโป้งโป้งชึ่งครับผม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว งัดขึ้นมาด้วยนี่เลย คันใหม่นะครับ โทนสีม่วงนะครับ ขาวม่วง ซอกายีลังนะครับ ซอกายีลัง สองใบแดงมีทอน <laughs> เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ใช้คู่กับรอก Kingfish นะครับ รอก Kingfish ก็ยังไงก็ลองไปหาดูแล้วกันนะครับ ส่วนใครที่สนใจคันซอกายีลังแล้วก็รอกก็ลองดูนะครับ ถ้ามีตะกร้าให้จิ้มก็ลองจิ้มในตะกร้าดูนะครับ นี่ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ โอ๊ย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  นี่ดู เดี๋ยวขออนุญาตปล่อยนะครับผม ได้ตัวที่สองนะครับ ได้ตัวที่สอง ตัวนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ กัดกบยางน้าโหน่งโป้งโป้งชึ่งสีแดงนะครับ ตัวนี้ไซส์แกงนะ อ้วนตุ๊บเลย ตัวนี้อ้วนนะครับ ตัวเมื่อกี้เล็กเกินไป เมื่อกี้ปล่อยไปแล้วนะครับ ตัวนี้ขออนุญาตเก็บนะครับ อันนี้ช่อนไซส์แกงเลยนะครับ ช่อนไซส์แกงเลย นี่กัดกบยางน้าโหน่งโป้งโป้งชึ่งสีแดงนะครับ ซัดเข้าไปเต็มปาก ติดสองขอเลยนะครับติดสองขอเลย นี่งัดมาด้วยนี่เลย นะครับ คันซอกายีลัง โทนสีขาวม่วงนะครับขาวม่วง นะครับซอกายีลัง โทนสีขาวม่วง ยาว 1.8 เมตรนะครับหรือว่าเมตร80 เซน ใช้คู่กับรอก Kingfish นะครับโทนสีม่วงเหมือนกัน นะครับ ใครสนใจก็ถ้ามีตะกร้าก็ลองจิ้มในตะกร้าดูแล้วกันนะครับ ก็ ราคาคันก็2ใบแดงมีทอนนะครับ รอก Kingfish ถ้ามีตะกร้าก็ลองจิ้มดูนะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับ กบยางน้าโหน่งโป้งชึ่งวันนี้ เจ้าช่อนเสร็จสีแดงเข้าไปนะครับ กบยางน้าโหน่งโป้งชึ่งสีแดง ฝากผลงานไว้ด้วย ได้มาอีกตัวหนึ่งนะครับเช้านี้ ไซส์ดีเหมือนกันครับตัวนี้ ตัวพอๆกันกับตัวที่สองเลยนะ แต้มที่3ของเช้านี้นะครับ ช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ ข้าวในนากำลังออกรวงนะครับกำลังออกรวงนะครับทยอยออกรวงเรื่อยๆแล้วนะครับ ปลาก็เริ่มกล้านะครับ เริ่มจะออกมากัดมากขึ้นนะครับ นี่ก็ได้มาอีกตัวหนึ่งนะครับ งัดขึ้นมาด้วยนี่เลย คันซอกายีลังนะครับ ใช้คู่กับรอก Kingfish นะครับ คันก็2ใบแดงมีทอนครับ ตัวนี้ใช้โทนสีขาวม่วงนะครับ สีขาวม่วงใช้คู่กับรอก Kingfish สีม่วงนะครับ ก็โทนสีม่วงนะครับสวยครับ ปลาใช้สวยเลย นะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับผมกบยางน้าโหน่งโป้งโป้งชึ่ง สีแดง